รายการปฏิบัติการพลิกชีวิตค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน BC เนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 02 657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณรัชพลค่ะ สวัสดีค่ะคุณฟังค่ะ
เริ่มสัปดาห์ใหม่แล้วนะสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นสัปดาห์แห่งความขลุกขลัก
ได้ฟังกัน2 วัน
นะ
ไฟดับต้องแจ้งคุณฟังอย่างนี้นิดนึงคือเมื่อวันศุกร์ไฟดับที่สถานีนะคะเรามาถึงแล้วแต่ว่าก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะออกอากาศด้วยกันแต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วนะคะปฏิบัติการพลิกชีวิตที่ FM 102 คุณรัชพลภาวานิชและดิฉัน salinna bhueiam
ครับวันนี้ก็พิเศษหน่อยก็จะเดี๋ยวมีคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์นะประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงศรี
ค่ะ
จะมาเข้าสายด้วยในเบรกข้างหน้า
วันนี้มีกองทุนใหม่น่าสนใจทีเดียวตอนนี้มาดูการลงทุนในตลาดทุนกันก่อนนะคะ Set Index ล่าสุดนั้นอยู่ที่ 1,540.07 จุดค่ะตอนนี้ก็บวก 6.66 จุดนะคะมูลค่าการซื้อขาย 18,496 ล้านค่ะมาดูกันที่ 10 อันดับหลักทรัพย์ซึ่งมีมูลค่าของการซื้อขายสูงที่สุดนะคะ InTouch 70 บาท 75 สตางค์ลงไป 25 สตางค์ค่ะตามมาด้วย BMCL นะคะตอนนี้บวกขึ้นมา 6 สตางค์อยู่ที่บาท 76 บีลาน 2 บาท 22 ค่ะขึ้นมา 4 สตางค์ค่ะ Advance 216 บาทบวกมา 1 บาทนะคะ True 12 บาท 40 ค่ะไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ศรีสวัสดิ์ 22 บาท 70 บวกไป 20 สตางค์นะคะธนาคารกรุงไทย 23 บาทลงมา 10 สตางค์ตามมาด้วย N-Park นะคะตอนนี้ 8 สตางค์ขึ้นมา 1 สตางค์แล้วก็สิรินะคะ2บาท 42 บวกมา 10 สตางค์ปิดท้ายด้วยธนาคารทหารไทย2บาท 90 ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ครับประชาสัมพันธ์ก็เดี๋ยววันพุธที่ 30 กรกฎาคมนี้นะฮะ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงครึ่งที่หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ก็ข้างๆศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยนะถนนรัชดา
ค่ะ นั่งรถไฟฟ้าไป สะดวกสุด
ก็จะมีเสวนาพิเศษนะเสวนาเวทีลูกจ้างแก่ไปใครจะดูแล RMF LTF ช่วยแก้ได้จริงหรือนะฮะก็จะพบทุกคำตอบเรื่องการวางแผนการเงินของลูกจ้าง แก่ไปใครจะดูแลทำอย่างไรให้พอใช้พอกินตอนแก่ทางแก้คืออะไร การวางแผนเพื่ออนาคตเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้ด้วยเนี่ยคือกองทุนที่เราเรียกกองทุน2เด้งเนี่ยนะ
ค่ะ LTF อืม
คือ RMF LTF เนี่ยในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง LTF นี่ก็ปี 59 จะเลิกแล้วแล้วจะทำไงกันต่อนะฮะการลงทุนใน กองทุนที่ลงทุนในหุ้นนี่เป็นเรื่องที่สามารถให้ผลตอบแทนที่ดีจริงหรือไม่เนี่ยก็ไปกันได้
อืม ค่ะ
งานนี้ก็จะมีคุณวิวรรณธาราหิรัญโชติกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมนักวางแผนการเงินไทยคุณวรวรรณธาราภูมิ นายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนคุณถนอมเกตเอมตัวแทนมนุษย์เงินเดือนผู้เขียนบล็อก แท็กบักหนอมเนี่ยนะหรือแกก็ตอนหลังไม่มีหนังสือด้วยนะเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กหนังสือเงินน้อยก็รวยได้เนี่ยตอนนี้ก็ว่าฮอตทีเดียวใน
บักหนอม
Facebook เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มีคุณ salinna bhueiam เนี่ยนะฮะในฐานะที่เป็นผู้เริ่มออมเงิน ด้วยในกองทุนรวมประเภทลดหย่อนภาษีเนี่ยผมไปช่วยดำเนินรายการ
กองทุนรวม ที่ เออ
ให้นะฮะก็จะเริ่มตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่ง ถึง ก็น่าจะราวๆสัก 4 โมงเย็นเนี่ยนะ
4 โมงอะนะคะ
หลายคนบอกก็ถือโอกาสเป็นการมาพบปะมิตรรักแฟนรายการไปในคราวเดียวกันเลย
พบปะ ว่าแล้วเชียว ถึงว่าสิค
ก็เชิญได้เชิญไดุ้
ณถึงเชิญดิฉันไปด้วยได้พบปะกันทีเดียวเนาะทีนี้ต้องสำรองที่นั่งอะไรไหมคุณรัชพล
ใช่ ก็คือไปลงทะเบียนซะหน่อยนะฮะก็เข้าไป ที่ ถ้าแฟกซ์ไปนี่เขาบอกว่า 026545583
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไปสำรองที่นั่งก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมนะฮะก็เบอร์โทรศัพท์ 022292802 229 2804 229 2826 แล้วก็ 229 2810 นะฮะก็เป็นห้องหอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนธนชัยก็จุได้ราวสักผมว่าน่าจะได้ถึงเกือบ500นะ
ค่ะประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าค่ะคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์นะคะประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนจากบลจ.กรุงศรีมีกองทุนใหม่มาแนะนำคุณผู้ฟังค่ะสักครู่เดียวค่ะ